วิธีวางใจเมื่อเขาไม่ชัดเจนนะคะทำ4สิ่งนี้ค่ะ หลายคนนะคะเขียนจดหมายมาถามอาจารย์เปิ้ลใน inbox รวมถึงเขียนใต้คอมเมนต์นะคะว่าทำยังไงดีเขาไม่ชัดเจนเขาไม่ยอมบอกรักเราจะไปถามเขาอย่างจริงจังดีไหมว่าเธอคิดยังไงกับฉันอาจารย์เปิ้ลมีวิธีในการที่จะวางใจเพื่อให้คุณดู cool ดูเท่แล้วก็ไม่น่าแตกด้วยนะคะอันดับแรกข้อที่1ค่ะเราจะต้องชัดเจนเวลาที่เขาไม่ชัดเจนมันเรื่องของเขานะแต่เราชัดเจนมันเรื่องของเราทีนี้เราชัดเจนที่จะคบเขาแต่เขาไม่ชัดเจนที่จะคบเราวิธีการที่คุณจะมีศักดิ์ศรีที่สุดคือไม่ต้องถามว่าเธอรักฉันไหมจะคบกันต่อไหมจะชัดเจนไหมคุณชัดเจนไปเลยว่าถ้าเธอยังรักฉันอยู่เธอต้องตามฉันถ้าเธอยังรักฉันอยู่เธอจะต้องสื่อสารกับฉันถ้าเธอยังรักฉันอยู่เธอต้องเป็นคนคอนแทคหาฉันโดยการยุติการสื่อสารทั้งหมดแล้วบอกว่าอาจารย์เปิ้ลคะแล้วถ้าเขาไม่กลับมาล่ะคะก็แปลว่าคนนี้ไม่ใช่สามีในอนาคตค่ะแปลว่าคนนี้ไม่ใช่สำหรับคุณแปลว่าคนนี้ไม่ใช่ผู้หญิงที่ใช่สำหรับคุณเพราะคนที่ใช่ไม่ยากคนที่ยากไม่ใช่อะไรที่ใช่ไม่ต้องพยายามมีคนถามว่าจะไปถามเขาเลยไหมคะไม่ต้องถามค่ะมันคือคำตอบแล้วที่เขาไม่พูดอะนะคะ1เขาอาจจะมีช้อยอื่นอยู่2เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณยังไม่น่าภาคภูมิใจพอซึ่งไม่ใช่ความผิดคุณแต่มันเป็น mindset ของเขาเพราะฉะนั้นคุณค่ายังอยู่ในตัวเราข้อที่1เขาไม่ชัดเจนแต่เราต้องชัดเจนค่ะต่อมานะคะเทคนิคที่2ในการวางใจก็คือโชว์ความสุขค่ะผู้ชายผู้หญิงพวกนี้เวลาที่หมางเมินเราไม่สนใจเราเหมือนจะหักอกเราเหมือนจะไม่เอาเราหรือว่าลังเลอยู่ว่าจะเอาเราไหมเนี่ยคนพวกนี้เหมือนไม่ได้ดูอะไรเรานะแต่จริงๆเราเขาแอบส่องคุณไม่ว่าจะเป็นการส่อง IG การส่องดู LINE การส่องดู Facebook การส่องดูทุกช่องทางที่คุณสามารถจะสื่อต่อสาธารณะได้เขาแอบดูว่าประมาณว่าฉันกำลังจะเทเธอหรือฉันจะเอาเธอหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแต่ฉันรอดูชีวิตเธอสิพอคุณเริ่มคร่ำครวญดราม่าหน้าเฟซเขาก็อ่านคุณออกแล้วว่าคุณคลั่งไคล้เขาเขาอ่านคุณออกแล้วว่าคุณหลงใหลเขาอย่าให้คนพวกนี้ถือไพ่เหนือกว่าในความสัมพันธ์ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคาดหวังคือความระทมทุกข์ของคุณความ hurt ของคุณพวกนี้ซาดิสชอบเห็นคนแบบเจ็บๆแล้วแบบว่าเห็นไหมเรามันรักเราอย่างเงี้ยไม่เอาค่ะโชว์ความสุขไปออกกำลังกายไปจ่ายตลาดไปช้อปปิ้งไปเที่ยวนะคะโชว์งานประดิษฐ์ของคุณทำตัวเองให้มีความสุขสุดๆ 100% แล้วโพสต์ลงไปแชร์ลงไปนัดเพื่อนนะคะ 100% ชีวิตเราเป็นตัวเราทั้งหมดเป็นความสุขทั้งหมดภูมิใจทั้งหมดนะคะแล้วพวกนี้พอเวลามาส่องดูคุณแล้วแบบเฮ้ยเห็นคุณ happy ดีไม่รู้เป็นไรนะชอบกลับมาชัดเจนค่ะแล้วถ้าเขายังไม่ชัดเจนอีก let it go ค่ะนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลองทำทุกอย่างแล้วมันไม่ work ก็แค่เปลี่ยนคนนะคะต่อมามาเช็คดูการวางใจที่3ของเราค่ะนั่นก็คือ เราเนี่ยนะคะเป็นคนที่ออกสู่ตลาดใหม่อยู่ตลอดเวลาไหมบางคนบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราหลายใจหรือเปล่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่จริงจังกับเขาหรือเปล่าเอาจริงๆนะคะอันค่ะของสูงคิดหมายปองต้องจิตไม่คิดปีนป่ายจะได้หรือการที่คุณแสดงตัวว่าคุณออกสู่ตลาดใหม่คุณทำตัวแบบเคลือบแคลงใจ ถ่ายภาพกาแฟ2แก้วนะคะ อาหาร2จาน แล้วคุณก็ไม่ได้บอกว่าคุณไปกับใครอย่างเงี้ย มันทำให้เกิดความเคลือบแคลงใจว่าถ้าไม่รีบคว้าผู้หญิงคนนี้มา ผู้หญิงคนนี้จะเป็นของคนอื่นไหม อย่าทำให้รู้สึกว่าคุณ standby เป็นของตายอยู่ตลอดเวลา แต่ทำให้คุณรู้สึกว่าฉันเนี่ยไม่มีเธอเนี่ย ฉันก็ออกสู่ตลาดใหม่ตลอดนะ ฉันสวยนะ ฉันเท่นะ ฉันหล่อนะ ฉันดูดีนะ อย่าไปถามเขาว่าฉันดูดีไหมฉันสวยไม่ค่ะ คุณตัดสินใจไปเลยว่าฉันนี่แหละสวย ไม่ว่าวันนี้คุณจะมีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณแบบไหน ฉันสวย ฉันเลอค่า ฉันคือที่หนึ่งในปัตตภีนะคะ แล้วก็ออกสู่ตลาดใหม่ไปเลย ในการที่จะคบกับเพื่อนใหม่ๆ คุยกับคนใหม่ๆ ทำตัว enjoy กับโลกใบนี้ ไม่ใช่ทำตัวว่าเฮ้ย ถ้าไม่มีคนนี้ฉันแม่งจะไม่มีใครแล้วทั้งโลกไม่ได้ค่ะ เราต้องออกสู่ตลาดใหม่เสมอนะคะ สุดท้ายค่ะ ข้อที่ 4 วิธีการวางใจนะ อันนี้เด็ดมาก คือการเพิ่มพลังให้กับตัวเอง เพิ่ม self-esteem ให้กับตัวเอง คุณบอกตัวเองสิคะว่าฉันคู่ควรกับคนที่ดีเท่านั้น ฉันคู่ควรกับรักที่ดี ฉันคู่ควรกับคนรักที่แสนดีและอบอุ่น ฉันคู่ควรกับชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวย คุณใส่ energy อย่างนี้เข้าไปเยอะๆ อะไรที่มันเป็นขยะในใจเรา อะไรที่มันรกรุงรังในใจเราคัดทิ้งให้หมด เชื่อมั่นอย่างเดียวว่ารักแท้มีจริง และคุณคู่ควรกับความรักที่ดีที่สุด คุณคู่ควรกับคนรักที่แสนดี เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่คู่ควร คุณก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ค่ะ คุณอยู่ในโลกของคุณแล้วคุณตัดสินใจไปแล้วว่าคุณจะต้องการเพิ่มพลังให้ตัวเองแบบนี้ และเมื่อเขาไม่ชัดเจน คุณทำตาม 4 ข้อนี้แล้วนะคะ ถ้าเขายังไม่กลับมา อาจารย์เปิ้ลบอกเลยค่ะว่าก็เปลี่ยนคน แค่นั้นเอง เราไม่สามารถจะเสียเวลากับคนที่ไม่ใช่ได้นานๆ เพราะชีวิตเรามีค่าชีวิตแสนสั้น จงเติมเต็มตัวเองให้สมบูรณ์แบบที่สุดในสไตล์ของเราเองนะคะ ใครชอบแชร์แท็กเพื่อน กดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปทิตตาค่ะ เพื่อฟังนะคะคลิปสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็จิตวิทยาความรักดีๆแบบนี้ อาจารย์เปิ้ลเชื่อมั่นในตัวคุณ อาจารย์เปิ้ลเชื่อว่ารักแท้อยู่ในชีวิตคุณเรียบร้อยแล้ว คุณเกิดมาเพื่อมีความรักที่แสนดีและอบอุ่นค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีในความรักนะคะ